ค่ะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์จะพาพวกเรามาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวข้องกับระบบนิเวศที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยคือระบบนิเวศทางทะเล ซึ่งพอเรานึกถึงแล้วโอ้โหเราจะรู้สึกถึงความเป็นสภาวะที่เราจะเจอลักษณะของการเป็นมีคลื่นลม การมีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลนะคะ การที่เราจะต้องออกนอกฝั่งอ่าวไทยออกไปเรื่อยๆ เราจะมารู้ว่าระบบนิเวศในเราเนี่ยมีลักษณะโครงสร้างอย่างไร มีปัจจัยอะไรที่จำเป็นที่เราจะต้องเรียนรู้ แล้วก็มีหลักการทางด้านนิเวศวิทยาอย่างไรบ้าง มีหลักการทางด้านอุทกวิทยา ลักษณะของอุตุนิยมวิทยา หรือสภาวะภูมิอากาศที่เกี่ยวข้องอย่างไรนะคะ อาจารย์ก็จะมาพยายามไล่เรียงและพาพวกเราไปเรียนรู้ในเรื่องของระบบนิเวศทางทะเล ตั้งแต่ในเรื่องของปัจจัยที่เป็นหลักการนะคะ ลักษณะของปัจจัยด้านแร่ธาตุการหมุนเวียนต่างๆ ลงไปถึงลักษณะของปัจจัยในเรื่องของทรัพยากร และก็การเปลี่ยนแปลงที่เป็นตัวอย่างของเมืองไทย การเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ชายฝั่งต่างๆ จนกระทั่งถึงปัญหาที่เราพบ แล้วก็แนวทางที่เราจะมาเรียนรู้กันว่าเรามีโอกาสที่จะช่วยอย่างไรกับทะเลของเราได้บ้างค่ะ ค่ะเราจะมาเริ่มในส่วนที่หนึ่งนะคะ ส่วนแรกเนี่ยอาจารย์จะนำพวกเราไปสู่ในเรื่องของการที่เรามาเรียนรู้ว่ามันมี dynamic หรือมีพลวัตการเปลี่ยนแปลงของตัวสารยังไงในทะเลนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยนะคะ เราต้องรู้ว่าเราอย่าลืมว่าการเกิดของระบบนิเวศในทะเลเนี่ยมันจะมีผู้สร้างเป็นสิ่งมีชีวิตที่เราได้พูดคุยกันมาแล้วว่าตัวสร้างที่สำคัญก็คือลักษณะของกลุ่มที่เป็นผู้ผลิตขั้นต้น หรือเราเรียกว่าพวก autotrophs คือพวกที่สร้างอาหารเองได้นะคะ อย่างภาพนี้ที่อาจารย์จะให้ดูจากนี้ไปนะคะ ในภาพนี้เราจะเห็นได้ว่ากลุ่มของผู้ผลิตขั้นต้นนะคะ หลักๆแล้วเนี่ยที่เราเรียกว่า autotrophs ในทะเลเนี่ยโดยทั่วไปถ้าเป็นในมวลน้ำนะคะ เราคงจะคิดถึงแพลงก์ตอนพืชที่เป็นแพลงก์ตอนที่ล่องลอยมากมายอยู่ในมวลน้ำแต่มีมูลค่ามหาศาลในการผลิตโดยการใช้แสง ซึ่งตัว พี เอ อาร์ เนี่ยนะคะก็จะเป็นเรื่องของแสงที่มีแพลงก์ตอนสามารถเอาไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงได้ พอเขาดึงแสงเข้ามาเนี่ยเขาก็สามารถสร้างตัวเองเป็นเนื้อของตัวเองที่โตขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นอาหาร ซึ่งกลายเป็นอาหารของพวกสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่เราเรียกว่า micrograzer นะคะทางด้านขวามือ อันนี้เราก็จะรู้ว่าพวกสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเหล่านี้ก็ได้แก่พวกโปรโตซัว ciliate โปรโตซัว แบคทีเรียขนาดเล็กๆด้วยนะคะ แล้วก็พวกที่เป็น consumer พวกผู้บริโภคขั้นต้น ซึ่งได้แก่พวก โคปีปอดในทะเลซึ่งมีมากมายเลยนะคะไอสิ่งมีชีวิตเล็กๆเหล่านี้ก็จะเป็นตัวกินแพลงก์ตอนอีกทีหนึ่งและนอกจากนั้นเนี่ยสัตว์เหล่านี้ก็จะมีการเจริญเติบโตขึ้นไปกลายเป็นการสร้างโครงสร้างอาหารใหญ่ๆขึ้นมาในระบบนิเวศกลายเป็นโครงสร้างอาหารของในน้ำในน้ำทะเลของเรานะคะซึ่งถ้าเรามาดูในเรื่องของกลุ่มของพวกนี้ถ้าเรามองเอาตามองลงไปในน้ำเราอาจจะเห็นว่าในน้ำทะเลเนี่ยมันเหมือนกับมีจุดเล็กๆเป็นฟูๆขึ้นมาหรือถ้าเราดำน้ำเราอาจจะเห็นว่ามันมีอนุภาคเหมือนสารแขวนลอยในน้ำที่เหล่านั้นนะเป็นการรวมกลุ่มกันของการที่มีแพลงก์ตอนพืชมีแบคทีเรียหรือว่ามีพวกโปรโตซัวต่างๆจับกันเป็นกลุ่มก้อนของก้อนของสารอินทรีย์งั้นในลักษณะของภาพที่อาจารย์ให้เห็นเนี่ยมันคือการที่ในทะเลเนี่ยมีก้อนเล็กๆบางๆของสารอินทรีย์ลอยอยู่มากมายในน้ำนะคะสารอินทรีย์เหล่านี้ก็จะเป็นอาหารเบื้องต้นที่ลอยอยู่ในน้ำพร้อมที่จะเป็นอาหารให้สัตว์ขนาดใหญ่หรือพวกปลาที่เป็นพวก planktivorous feeder หรือ detritus feeder กรองกินเข้าไปในระบบของเหงือกของเขาได้นะคะสารเหล่านี้เนี่ยก็จะสร้างแล้วก็จะมีการย่อยสลายไปในตัวเกิดถ้ามันย่อยก็จะเกิด nutrients ออกมาให้แพลงก์ตอนได้เอาไปใช้เกิดการไปกลุ่มก้อนของ dissolved organic matters กับ particulate organic matters ซึ่งเป็นกลุ่มก้อนที่เป็นถือว่าเป็นออร์แกนิกที่อยู่ในน้ำล่องลอยอยู่ในมวลน้ำสามารถเป็นอาหารให้นะคะแพลงก์ตอนเหล่านี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่เราต้องรู้ก็คือว่า ในระบบทะเลเราอาจจะคิดว่าถ้าเราออกทะเลเนี่ยเราจะไม่เหมือนอยู่ในพื้นที่ปากแม่น้ำแล้วนะมันจะเริ่มแบบฟ้าขึ้นมาแล้วก็น้ำก็ใสขึ้นมามากขึ้นนะคะถ้าเราเอาลองอะไรไปลากเนี่ยจะเห็นว่าน้ำมัน transparent มากน้ำมันใสมากลงไปเนี่ยความโปร่งแสงเนี่ยอาจจะลึกถึงมากกว่าสิบเมตรหรือสิบห้าเมตรนะคะเราจะรู้ว่าการที่แพลงก์ตอนอยู่ในน้ำเนี่ยเขาก็จะมีความสุขนะมีการสังเคราะห์แสงได้นะคะแต่ว่าแสงที่ตกตกกระทบทบผิวหน้าน้ำก็จะมีการลดลงเรื่อยๆนะคะอย่างภาพที่อาจารย์ให้ดูอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นภาพของการที่เราพูดถึงการที่แพลงก์ตอนจะมีการผลิตจากการที่ ผลิตในระดับน้ำที่มีความลึกต่างๆนะคะซึ่งเป็นการผลิตกับการหายใจการผลิตเราใช้คำว่า production นะคะเป็นแกน y อยู่ด้านบนนะคะกับ respiration ก็คือมีกระบวนการหายใจเราจะรู้ว่า กระบวนการที่แพลงก์ตอนเนี่ยมีการผลิตเนี่ย มันก็จะลดลงเรื่อยๆตามความลึกของน้ำเนื่องจากว่ามีแสงที่ลดลงตามระดับความลึกของน้ำนะคะกระบวนการที่แพลงก์ตอนผลิตเนี่ยมันจะอยู่ในผิวๆด้านบนหรือด้านที่มีแสงเพียงพออยู่ที่ชั้นที่เราเรียกว่า mixed layer ด้านบนซึ่งบางทีเราอาจจะใช้คำว่า euphotic zone คือชั้นน้ำด้านบนที่มีแสงเพียงพอต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงของแพลงก์ตอนพืชเราก็เลยจะทำให้แพลงก์ตอนพืชเนี่ยสามารถผลิตได้นะคะแต่ขณะที่ตลอดเวลาในกระบวนการผลิตในน้ำนั้นนะก็จะมีการหายใจหรือการย่อยสลายเกิดขึ้นในตัวอยู่แล้วเพราะว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะคะต้องมีการหายใจนะคะแต่กระบวนการผลิตกับกระบวนหายใจเนี่ยก็มันก็จะมีการ สัดส่วนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะจนกระทั่งถึงความลึกหนึ่งหนึ่งที่ไม่สามารถผลิตจากการสังเคราะห์แสงได้ ตอนนั้นนะเราจะเรียกความลึกนั้นนะเป็นความลึกที่เรียกว่า compensation depth นะคะก็คือเป็น depth ความลึกของน้ำที่มีกระบวนการผลิตกับกระบวนการหายใจเท่ากัน แล้วหลังจากนั้นพอมืดลงเรื่อยๆ ในภายใต้สภาวะนั้น น้ำนั้นก็จะเป็นน้ำที่เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นจากกระบวนการหายใจ หรือกระบวนการย่อยสลายอยู่ในน้ำ เพราะฉะนั้นน้ำในที่ลึกๆๆๆมากๆ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรที่ไม่มีแสง เราก็รู้ว่าในน้ำนั้นก็จะเป็นสภาพน้ำที่มีการใช้ออกซิเจน มีกระบวนการหายใจเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ขณะเดียวกันกระบวนการสังเคราะห์แสงเกิดไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีแสงเพียงพอ ระดับนั้นใต้น้ำระดับนั้นเราก็เรียกว่า dysphotic zone ก็คือโซนหรือชั้นน้ำที่ไม่มีแสงสำหรับในการสังเคราะห์แสงนะคะ ซึ่งทำให้แพลงก์ตอนไม่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ ลักษณะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะเด่นแบบหนึ่งในระบบนิเวศทางทะเลนะคะ ที่มีความลึกมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ พอเรามองอีกภาพหนึ่งนะคะ พอเรามองในภาพที่เราเราเอาหลายๆปัจจัยมาวางร่วมกันโดยหลักการแล้ว เราจะรู้ว่าถ้าเรามองปัจจัยที่เป็นเรื่องของความลึกของน้ำในภาพนี้แกน y นะคะ เป็นแกนที่มีความลึกของน้ำที่อยู่ที่ประมาณ หกสิบ เมตร ซึ่งคล้ายๆอยู่ที่ในพื้นที่อ่าวไทยตอนใน แล้วก็อ่าวไทยลงมาตอนล่างนิดนึงนะคะ ซึ่งประเทศไทยของเราก็มีความลึกน้ำสูงสุดในประมาณ แปดสิบ เมตรละ ประมาณนั้นนะคะ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ เมตร ขณะที่ในพื้นที่ที่อาจารย์ยกตัวอย่างให้ดูเนี่ยคือเป็นพื้นที่ที่ถ้าเรามีความลึกของน้ำประมาณ หกสิบ เมตร เราจะรู้ว่าเออนะ primary production ก็คือผลผลิตขั้นต้นของแพลงก์ตอนพืชเนี้ยมันก็จะมีการลดลงตามความลึกของน้ำไปด้วยนะคะ โดยที่จะมีจุดบริเวณบริเวณหนึ่งอาจที่บริเวณที่ประมาณ ยี่สิบ หรือ สิบ เมตรเนี่ยอาจจะเป็นบริเวณที่แพลงก์ตอนเขามีแสงที่ความเข้มพอดีพอดี ที่เขาเจริญเติบโตได้สูงสุด แล้วเขาก็จะสร้างมวล ซึ่งเราอาจจะเจอเรียกว่าชั้นที่เรียกว่า chlorophyll maxima นะคะ เป็นชั้นที่มีปริมาณคลอโรฟิลมากที่สุดอยู่ในชั้นน้ำบริเวณที่ ยี่สิบ เมตรนั้น เราก็รู้ว่าชั้นนี้มีแพลงก์ตอนหนาแน่นมี production สูงนะคะ ขณะที่เขาจะไม่อยู่ที่ชั้นบนสุดของผิวหน้าน้ำเพราะว่ามันแสงมันจ้าเกินไป มันร้อนเกินไป แสงมากเกินไปนะคะ เขาก็จะลงมาอยู่ที่ระดับความลึกหนึ่งหนึ่งชั้นนั้นก็จะมีชั้นที่มีผลผลิตขั้นต้นสูงที่สุด หลังจากนั้นพอมันลงมาเรื่อยๆ ค่าคลอโรฟิลหรือผลผลิตขั้นต้นก็จะต่ำลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ขณะที่อุณหภูมิของน้ำก็จะมีค่าที่ลดลงนะคะ แล้วก็เราก็จะพบว่าในชั้นน้ำล่างๆ ก็จะเริ่มมีการสะสมของ nutrient ที่เกิดขึ้นจากการย่อยสลาย ไม่ว่าจะเป็น ภาพในภาพนี้ก็คือเป็นค่าของไนเตรตไนโตรเจนนะคะ แต่เราอาจจะพบลักษณะของการสะสมของแอมโมเนียมไนโตรเจนที่น้ำที่ลึกลงไปชั้นล่างๆมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซึ่งลักษณะปัจจัย สามสิบ ปัจจัยนี้ มันจะเป็นลักษณะสะท้อนที่สำคัญให้เห็นว่าในระบบ นิเวศทางทะเลเนี่ยมันจะมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงตามแนวดิ่ง หรือเราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า vertical profile นะคะ คือมีโปรไฟล์ตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่าง แพลงก์ตอนจะอยู่ที่ข้างบนบางๆ มีชั้นหนึ่งที่เขาชอบ แล้วก็ข้างล่างเขาก็จะต่ำลง ขณะที่แสงข้างบนมาก ข้างล่างจะต่ำลง temperature ข้างบนมาก อุณหภูมิสูง แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ชั้นชัดเจนก็คือลักษณะของการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิตามแนวดิ่งที่ชัดเจนในชั้นที่เราเรียกว่า thermocline นะคะ ชั้นนี้อุณหภูมิก็จะลดลง แล้วก็ลงมาเย็นๆลงไปข้างล่างสำหรับของเรื่องของการสะสมของพวกธาตุอาหารต่างๆ เราก็จะรู้ว่าข้างบนมันอาจจะบางกว่าแต่ข้างล่างนะคะ ยิ่งถ้าน้ำมีการแยกชั้นของน้ำ ชั้นล่างของน้ำก็จะมีเป็นชั้นที่แบบว่า nutrients นะคะ แร่ธาตุอาหารจะสะสมอยู่เยอะ ใกล้ๆผิวหน้าดิน หรือที่ความลึกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรลงไป เราก็จะมีการออตัวของแร่ธาตุอาหารอยู่มากนะคะ โดยเฉพาะถ้าน้ำไม่มีการผสมผสานหรือมีการแบ่งชั้นของน้ำ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะโดยภาพรวมนะคะ และเราก็มีอีกลักษณะหนึ่งที่เราเราจะเริ่มเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงก็คือว่าลักษณะของการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิของน้ำนะคะ ปัจจุบันมีการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิของน้ำมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้เมื่อเราเทียบกับย้อนหลังเมื่อเมื่อประมาณร้อยปีหรือสองร้อยปีที่แล้ว เราจะพบว่าโดยเฉพาะในช่วง ยี่สิบ ปีหลังเนี่ยนะคะ เราใช้เวลาในช่วง ยี่สิบ ปีเนี่ยอุณหภูมิของน้ำน้ำทะเลนะคะ และอุณหภูมิของผิวหน้าโลกเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงถึงถึงประมาณ ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียส ซึ่งในช่วงตั้งแต่ปีในภาพเนี่ยในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึงในปี สองพัน นะคะ โดยดูที่แกน X นะคะ เราจะรู้ว่าสัดส่วนของการเพิ่มของอุณหภูมิเนี่ยมันดูมีอัตราก้าวกระโดดที่เร็วขึ้นนะคะ ซึ่งเพิ่มได้สูงขึ้นถึงประมาณ ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดห้า องศาในช่วง ยี่สิบ ปี ซึ่งเป็นลักษณะของการเพิ่มอุณหภูมิของของน้ำของน้ำทะเลที่น่าเป็นห่วงนะคะ ซึ่งมีผลเกี่ยวข้องกับระบบของเราอย่างมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะในเบื้องต้นที่เราได้มาเห็นว่าเบื้องต้นในการมองในเรื่องของน้ำน้ำทะเลเนี่ยมันจะมีลักษณะของ vertical profile นะ มีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยเป็นค่อยไปของอุณหภูมิของโลก และมีผลต่อระบบทะเลของเรามากเลยนะคะ ค่ะทีนี้ในระบบนิเวศทางทะเลนะคะ อีกปัจจัยหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่ามันมี process อย่างไรในในน้ำในน้ำทะเล ซึ่งเรามักจะพูดถึง process หมายหมายว่าลักษณะของการ cycle ของแร่ธาตุต่างๆ การเปลี่ยนแปลง แต่สิ่งที่พวกเราที่เป็นชาวประมง นักประมง นักเรียนประมงที่ต้องรู้คือว่า process เหล่านี้เนี่ยมีความสำคัญ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับ ก <coughs> ระบวนการผลิตทรัพยากรประมงของเราค่ะ ค่ะจุดแรกที่เราจะต้องเริ่มเรียนรู้ก็คือว่าตอนเรามองทรัพยากรในน้ำเนี่ยเราจะเห็นว่า มันมีหลายชนิดมากเลยที่เราจะเป็นเรียกว่าเป็นผู้ผลิตขั้นต้นนะคะเราได้เคยเรียนรู้กันมาแล้วบ้างว่าอาจารย์เคยยกตัวอย่างว่ามีแพลงก์ตอนไม่ว่าจะเป็นลูกกลุ่มของไดอะตอมส์นะคะหรือว่าไดโนแฟลเจลเลตที่มีศักยภาพมากเลยในพื้นที่ปากแม่น้ำที่เราพอออกมาสู่ระบบที่เป็นทะเลนะคะเราจะรู้ว่าระบบทะเลเนี่ยมีความเข้มแสงที่มีความแตกต่างกันไปความเข้มแสงในระบบทะเลเนี่ยมันจะส่องผ่านลงไปได้ลึก หมายความว่าเนื่องจากทะเลมันใสกว่าเนาะพอมันส่องผ่านได้ลึกเนี่ยกลุ่มของแพลงก์ตอนที่เป็นหลักๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะเพราะว่าในพื้นที่ที่กลุ่มของแพลงก์ตอนที่ชอบแสงมากๆเนี่ยหรือมีความต้องการแสงในช่วงกว้างแล้วก็ ปรับตัวได้กว้างเนี่ยจริงๆแล้วกลุ่มหลักที่เราพบในทะเลเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกลุ่มของไดอะตอมส์นะคะอย่างในภาพที่อาจารย์ยกให้ดูในภาพอันนี้ ภาพนี้จะเป็นการพลอตนะคะระหว่างความเข้มแสงเป็นแกน x นะคะโดยที่เป็นความเข้มแสงมีหน่วยของไมโครโมลาร์ของโฟตอนส์นะคะต่อตารางเมตรต่อวินาทีซึ่งก็ไล่เรียงตั้งแต่น้อยไปมากขณะที่ตัวแกน y เนี่ยจะเป็นเรื่องของอัตราการเจริญเติบโตจำเพาะของกลุ่มของแพลงก์ตอนพืชนะคะถ้าเราไล่เรียงมาจากกลุ่มซ้ายสุดเลยเราจะรู้ว่ากลุ่มของพวก blue green blue green คือกลุ่มของสาหร่ายสีเขียวแกนน้ำเงินเนี่ยเขาว่าจะชอบอยู่ในที่ความเข้มแสงต่ำๆนะคะและก็กลุ่มของไดโนแฟลเจเลตที่เป็นเส้นประเหมือนกันนะคะในภาพนี้ไดโนแฟลเจเลตก็จะอยู่เป็นกลุ่มที่อยู่ในชอบความเข้มแสงต่ำๆเราก็เลยจะมักพบในพื้นที่ที่อยู่ใกล้ปากแม่น้ำนะคะพวกนี้นะคะรวมทั้งกลุ่มไดอะตอมแรกๆด้วยนะคะเส้นสีดำก็จะเป็นพบที่อยู่ในพื้นที่ในปากแม่น้ำที่มีความเข้มแสงน้อยหรือมีความขุ่นของน้ำมากเพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าถ้าเป็นกลุ่มของไดโนแฟลเจเลตเนี่ยเขาก็จะมีกลุ่มเฉพาะนะคะสามารถเจริญเติบโตได้ดีในความเข้มแสงที่ต่ำได้ขณะที่ถ้ามีความเข้มแสงค่อยๆเพิ่มมากขึ้นหรือน้ำใสขึ้นเราก็จะพบกลุ่มของเป็นพวกไดอะตอมส์มากขึ้นแล้วก็จะเป็นกลุ่มหลักที่อยู่ในกว้างเลยในทะเลก็คือมีความเข้มแสงที่เพิ่มมากขึ้นได้ขณะที่ถ้าเราอยากจะเจอกลุ่ม green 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 algae นะคะก็คือกลุ่มของพวกพวก green เนี่ยเราจะรู้ว่าเขาต้องการแสงที่มากกว่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราก็จะเจอในกลุ่มที่เป็น green หรือน้ำที่ใสๆหน่อยก็จะเป็นกลุ่มของ green algae เกิดขึ้นได้นะคะก็จะเป็นกลุ่มที่มีหลากหลายในทะเลตอนนอกขึ้นไปเพราะฉะนั้นถ้าเราเรามองแบบนี้เราจะรู้ว่าถ้าเราอยากหากลุ่มไดโนนะหรือกลุ่มของพวก blue green นะเราจะเจอพวกไหนๆนะในใกล้ฝั่งนะขณะที่ไปกลุ่มที่ไกลไปน้ำทะเลที่ใสมากไดอะตอมส์ก็จะมีมากขึ้นกลุ่ม green ก็จะมีมากขึ้นหรือทะเลทางใต้นะคะมันก็จะมีความหลากหลายเพราะลักษณะจำเพาะของแพลงก์ตอนเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะได้รู้ว่ามันจะอยู่ตรงไหนและเราจะเจออะไรบ้างนะคะหลังจากนั้นเราจะมารู้ว่าการที่แพลงก์ตอนนะคะมามีเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันก็จะมีการเติมเต็มด้วยแร่ธาตุอาหารภาพนี้จะเป็นภาพอันนึงนะคะที่อาจารย์อยากจะยกให้เห็นว่าลักษณะของการเพิ่มของ nutrient ใน watershed เนี่ยโดยเฉพาะไนเตรตเนี่ยมันมีการเพิ่มมากขึ้นตามการการที่มีจำนวนผู้คนมากขึ้นในพื้นที่ต่างๆได้พื้นที่รอบชายฝั่งทะเลของเราเหมือนกันนะคะพื้นที่ที่ตามชายฝั่งทะเลที่หาดทรายสวยๆที่มีร้านอาหารมากๆพื้นที่ที่มีการตั้งโรงแรมที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้ประโยชน์มากนะคะพื้นที่ที่มีการใช้ประโยชน์ในเรื่องอุตสาหกรรมการประมงต่างๆเรามีการให้แร่ธาตุอาหารจากการที่ผู้คนไปใช้ประโยชน์การเพิ่มเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แหล่งน้ำทะเลของเราเนี่ยมีการเพิ่มพูนของปริมาณแร่ธาตุอาหารแล้วก่อให้เกิดการเพิ่มจำนวนของแพลงก์ตอนพืชในทะเลได้มากขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้เรามาดูอีกรูปหนึ่งนะคะ เป็นรูปของเรื่องราวที่อาจารย์จะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นให้พวกเราได้เห็นว่าในระบบนิเวศทางทะเลเนี่ยเราจะมี cycles นะคะ หรือว่าวัฏจักรที่เราไม่พูดไม่ได้อยู่ สาม หลักๆ ก็คือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และก็คาร์บอน cycle นะคะ เรามาเรียนรู้กันว่ากลุ่มเหล่านี้มันมีความเกี่ยวข้องกับกิจกรรมของเรา แล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับการผลิตทรัพยากรอย่างไรค่ะ ค่ะ เบื้องต้นก็เป็นเรื่องของรูปที่อาจารย์ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ไนโตรเจน cycle นะคะ ภาพนี้มันอาจจะดูดูวุ่นวายหน่อยนะคะ แต่ตัวที่เราน่าจะจับตามองแรกๆเลยก็คือตัวที่การที่มีคำว่าแผ่นดินนะคะ แผ่นดินเนี่ยจะให้แร่ธาตุอาหารลงมาในรูปของ ดี ไอ เอ็น Dissolved Inorganic Nitrogen คือไม่ว่าที่เราเคยพูดแล้วปากแม่น้ำให้แอมโมเนียมลงมาเยอะ ให้ตัวไนเตรตลงมาเยอะ อันนี้เหล่านี้ก็นะคะก็เป็น Dissolved Inorganic Nitrogen ที่ลงมาในระบบน้ำ ทำให้เกิดการสร้างโดยการพวกโปรดิวเซอร์ต่างๆนะคะ มีคำว่าโปรดิวเซอร์ทางขวามือหลังจากที่ ดี ไอ เอ็น เขาถูก uptake เข้าไปโดยโปรดิวเซอร์เหล่านี้ก็สร้างเป็นสารอินทรีย์นะคะ หรือเป็นสารอินทรีย์ที่ละลายน้ำกับตัวที่เป็นตัวเซลล์ของเขาเองนะคะ ตัวเซลล์ของเขาเองหรือพวกแบคทีเรียหรือพวกโตโตต่างๆ เขาก็ถูกกินต่อไปในพวก consumer ต่างๆ ขณะที่บางครั้งเขาก็ excrete สารบางอันที่เป็น dissolved organic nitrogen ออกมาจากร่างกายของเขาก็คือ ดี โอ เอ็น ตัวเนี้ยนะคะ ก็จะมีการสร้างลักษณะของการปล่อยสารละลายนอกเซลล์ออกมา ซึ่งเป็นสารละลายที่เป็น organic nitrogen ได้ เหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วมีการหมุนเวียน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างในระบบที่เป็นเซลล์ เป็นผู้ผลิต เป็นผู้บริโภค หรือสิ่งต่างๆ เหล่านี้ก็จะมีการตาย แล้วก็ตกลงมาสะสมอยู่ในพื้นท้องทะเลนะคะ เป็น part ของออร์แกนิกไนโตรเจนที่สะสมอยู่ในดิน เหล่านี้ก็จะมีการกระบวนการย่อยสลาย ให้เกิดเป็นสารละลายออกมาใหม่ ซึ่งเป็นสารละลายมักจะเป็นในดินเนี่ยจะเป็นสารละลายหลักๆ คือแอมโมเนียมในดินนี่แหละ เอ็น เอช สี่ นะคะ เอ็น เอช สี่ บวกในดินเนี่ยก็จะเป็นสารละลายหลักๆ ที่เกิดขึ้นจากการย่อยสลายของสารอินทรีย์ในดิน และแอมโมเนียมนี้ถ้ามีในมีออกซิเจนพอ เขาก็จะมีการถูกออกซิไดซ์ต่อนะคะไปเป็นไนเตรต ทั้งแอมโมเนียมและไนเตรตมีโอกาสแพร่ผ่านขึ้นมานะคะจากดินขึ้นมาสู่ผิวหน้าดิน เป็นประโยชน์ให้แพลงก์ตอนที่หน้าดินได้ใช้ ถ้าแพร่ผ่านต่อไปขึ้นไปในระบบน้ำก็จะเป็นการหมุนเวียนให้แพลงก์ตอนที่อยู่ใน pelagic system หรืออยู่ในมวลน้ำได้ใช้ประโยชน์ เหล่านี้ก็จะเป็นการหมุนเวียนของ nitrogen cycle ในเบื้องต้นนะคะ ทีนี้อีกภาพหนึ่งนะคะ เป็นภาพของ phosphorus cycle ตัว phosphorus cycle เองเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองจริงมันจะเป็นการ leaching การไหลออกมา การที่มีผู้ผลิตมีการ พัดพาลงมาการกัดเซาะลงมาจากเขตแผ่นดินเหมือนกันนะคะฟอสฟอรัสมีทั้งออกมาในรูปของ inorganic phosphorus นะคะซึ่งเป็นรูปของที่เราเคยพูดถึงตัวฟอสเฟตที่มาจากน้ำซักล้างจากบ้านเรือนจากแผ่นดินลงมานะคะรวมทั้งตัว organic phosphorus ซึ่งเป็นพวกสารอินทรีย์ต่างๆนี่แหละลงมานะคะซึ่งอาจจะเป็นพวกกลุ่มของลิปิดต่างๆไขมันต่างๆนะคะก็มีตัว P อยู่เยอะก็จะมีการย่อยสลายแบคทีเรียก็จะมาทำหน้าที่ในการย่อยสลายตัวนี้นะคะทำให้ตัว ดี โอ พี หรือ Dissolved Organic Phosphorus เปลี่ยนแปลงโดยแบคทีเรียกลายเป็น Inorganic Phosphorus ก็คือ เป็นฟอสเฟตในน้ำนะคะซึ่งทำให้แพลงก์ตอนสามารถใช้ในการเจริญเติบโตได้นะคะแล้วก็เจริญเติบโตต่อไปจริงๆฟอสฟอรัสจะมีการพูดถึงว่ามันมาจากการปล่อย มูลต่างๆหรือการเกี่ยวข้องกับระบบของนกทางทะเลด้วยนะคะแล้วก็จะมีการใช้ประโยชน์นะคะการกินโดยพวกกลุ่มของ animals ในทะเลเป็น cycle ของฟอสฟอรัสในทะเลฟอสฟอรัสมีการสะสมในดินมากเลยนะคะ submerge ลงไปในใต้ดินนะคะเป็น submerge ฟอสฟอรัสที่อยู่ในดินอยู่ในดินสะสมในดินได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฟอสฟอรัสในทะเลซึ่งเป็นเป็นการหมุนเวียนที่ มีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะมีการสะสมมากขึ้นในทะเลนะคะแล้วฟอสฟอรัสก็จะเป็นปัจจัยจำกัดอันนึงในระบบของทะเลได้ด้วยค่ะ อีกปัจจัยหนึ่งเป็นปัจจัยที่อาจารย์อยากพูดในเป็นปัจจัยสุดท้ายที่จะพูดคร่าวๆให้เห็นก็คือว่าตัว carbon cycle นะคะ carbon cycle ในทะเลจริงๆแล้วพอเราคิดถึงคาร์บอนแน่นอนคือมาจากแผ่นดินบ้างเราชะล้างลงมาเราเอาสารอินทรีย์ลงมาเป็น particulate organic carbon นะคะหรือ พี โอ ซี ที่พัดลงมาจากแผ่นดินแต่เหล่านี้ก็จะมีสิ่งที่ แพลงก์ตอนในทะเลเป็นตัว consume หลักๆก็คือคาร์บอนจากอากาศนะคะคาร์บอนจากอากาศอย่างในภาพที่อาจารย์เห็นก็คือคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยก็จะมีการถูก trap ลงมานะคะลงมาในการละลายลงมาเพราะว่าเรามีพื้นน้ำในทะเลนี่กว้างใหญ่มากคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะลงมานะคะเราก็จะมีแหล่งสะสมเป็น carbon source ที่ละลายน้ำเป็นรูปไบคาร์บอเนตเนี่ยในมหาสมุทรเนี่ยยิ่งใหญ่มากนะคะเราไม่ขาดระบบของคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในทั้งบรรยากาศโลกและก็มากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ลงมาในทะเลเหล่านี้ก็จะมีการใช้เป็น carbon source ที่มีการใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงในรูปของไบคาร์บอเนตอย่างที่อาจารย์เคยอธิบายไปแล้วนะคะไบคาร์บอเนตก็จะมีการถูกใช้มาสร้างเซลล์ของแพลงก์ตอนเป็นผู้ผลิตขั้นต้นและพวก carbon source เหล่านี้ในทะเลเราไม่ได้มีแค่ primary producer ในรูปของไฟโตแพลงก์ตอนเรายังมี primary producer ในรูปของสาหร่ายทะเลนะคะเรายังมี periphyte ที่เกาะตามผิวของสาหร่ายเรายังมีพวกกลุ่มของหญ้าทะเลนะคะเรายังมีกลุ่มของหญ้าทะเลที่มีทั้งขนาดใหญ่ หญ้าทะเลที่มีขนาดเล็ก สาหร่ายที่ล่องลอยในน้ำ สาหร่ายที่เกาะติดที่ยึดติด เหล่านี้เป็นผู้ผลิตที่สามารถใช้ carbon source ที่อยู่ในน้ำในกระบวนการสังเคราะห์แสงได้ แล้วทำให้เกิดการหมุนเวียนเข้ามา แล้วเขาสร้างเป็นเซลล์ของเขา ก็เกิดกลุ่มของพวกอาหารที่สะสมในเซลล์ต่างๆ เกิดระบบของพลังงานหมุนเวียนต่างๆ ในระบบทะเลที่ยิ่งใหญ่มากมายค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของแพลงคาร์บอนที่หมุนเวียนในทะเลได้ค่ะ ซึ่งเราจะเห็นว่า พอเราคิดถึงดีๆแล้วว่าโอ้โหคาร์บอนในทะเล ฟอสฟอรัสในทะเล หรือว่าตัวของ N ไนโตรเจนในทะเล ก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ชายฝั่งลงมาถึงทะเล ที่เราก็ลองมาดูว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการผลิตทรัพยากรเราได้หลากหลายชนิด และจากที่มันเกิดขึ้นเป็นโครงสร้างเหล่านี้ มันก็ต่อยอดขึ้นไปถึงการผลิตทรัพยากรของเราได้นะคะ ที่จริงพอเรามามองถึงระบบนิเวศทางทะเลเนี่ย ถ้าเรามองถึงเรื่องของ Fishery Ecology หรือนิเวศวิทยาของทรัพยากร หรือนิเวศวิทยาทางการประมงเนี่ยนะคะ เราจะมาดูว่าในทะเลเนี่ยเราคิดภาพถึงมันมีการเคลื่อนตัวของฝูงปลา มีการเคลื่อนตัวของน้ำนะคะ ระบบที่ยิ่งใหญ่มากๆของทะเลที่เราไม่พูดไม่ได้ ก็คือเรื่องของการที่เรามีระบบของ World Current นะคะ การเคลื่อนตัวของกระแสน้ำในระบบมหาสมุทร เราจะรู้ว่าโอ้โหมหาสมุทรเนี่ยนะ มันจะมีแนวที่เส้นทางของการเคลื่อนของกระแสน้ำที่ยิ่งใหญ่มากเลย มีเส้นทางของ Peru Upwelling มีลักษณะของการเคลื่อนของกระแสน้ำในแนวของเส้นศูนย์สูตรนะคะ ขณะที่เราเป็นประเทศไทยเล็กๆ เราก็อยู่ใน South China Sea ในส่วนหนึ่งของของกลุ่มของมหาสมุทรเนี่ย เราอยู่ทางด้านขวาของมหาสมุทรอินเดียนะคะ เราเราก็เราก็มีพื้นที่ของเราอยู่เล็กๆในอ่าวไทย เราจะรู้ว่าในพื้นที่อ่าวไทยเนี่ยเราก็จะมีทรัพยากรที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ จากการเกี่ยวข้องกับกระแสน้ำนะคะ สิ่งที่สำคัญที่ที่มีผลต่อทรัพยากรมากๆ ที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้ในเบื้องต้นนะคะ ปัจจัยที่อาจารย์จะเริ่มทยอยเอาเข้ามาอื่นๆนะคะ ปัจจัยแรกอย่างที่เราเคยพูดบ้างแล้วก็คือการที่มันเป็น global warming การร้อนขึ้นนะคะ temperature ที่สูงขึ้นของโลก temperature ที่สูงขึ้นของ มวลน้ำของอากาศ มันเหนี่ยวนำให้เกิดเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของทรัพยากรมากๆเลยนะคะ อย่างอาจารย์ยกตัวอย่างให้ดูในภาพนี้ ค่าเฉลี่ยของอุณหภูมิของของน้ำที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ มันมีผลต่อกระบวนการผลิต เกิดขึ้นนะคะ อัตราการผลิตของสิ่งมีชีวิตก็จะมีการเพิ่มมากขึ้นจากอุณหภูมิที่ต่ำๆ อย่าง แปด องศาไป สิบสอง องศานี้ของเขาได้เป็นยกตัวอย่างในเขตของ temperate นะคะ ขณะที่ถ้าในช่วงของการที่ยิ่งสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในอุณหภูมิที่สูงขึ้นเรื่อยๆ เราจะเราจะเริ่มรู้ว่าเขาจะมี short life span ก็คือเรื่องของ วงชีวิตเขาจะสั้นขึ้นเรื่อยๆนะคะการเปลี่ยนแปลงของเราเราพบในประเทศไทยด้วยนะคะอุณหภูมิที่สูงขึ้นเราบางครั้งเราพบว่าเออนะอัตราการเจริญเติบโตหรือการเจริญพันธุ์ของหอยลายที่เต็มวัยเนี่ยทำไมมันโตได้เร็วขึ้นนะคะตัวเล็กๆก็สามารถมีไข่แล้วแม้กระทั่งเรื่องของปูเรื่องของปลาเราบางครั้งเราจะพบว่าปูขนาดเล็กลงเนี่ยก็มีไข่แก่เต็มท้องแล้วนะคะการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่สูงขึ้นจะกระตุ้นให้เกิดการเมตาบอลิซึมที่สูงขึ้นแล้วก็เร่งการเจริญเติบโตให้เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้เราอาจจะต้องมาเตรียมตัวในการตอบรับการวางแผนที่เกี่ยวข้องกับอุณหภูมิของน้ำให้มากขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของไฟโตแพลงก์ตอนมากขึ้นจะเป็นยังไงนะคะภาพนี้เป็นภาพอันตัวอย่างหนึ่งที่เราเป็นภาพเบื้องต้นเลยนะคะที่เราจะเริ่มรู้ว่าถ้ามีปริมาณของผลผลิตขั้นต้นในน้ำมากนะคะเราก็จะมีผลผลิตของปลาในน้ำมากขึ้นด้วยปลานี่หมายถึงคำว่า fish เนี่ยอาจจะรวมถึงในเรื่องของ fish และก็ squid นะคะเป็นเรื่องราวของทรัพยากรที่เกิดขึ้นที่เป็นพวก consumer ทั้งหลายในภาพรวมเพราะฉะนั้นในภาพรวมที่เราเห็นก็คือในโลกนี้ถ้าเราจะพบว่า phytoplankton production เนี่ยถ้ามันมากขึ้นผลผลิตของแพลงก์ตอนรวมมากขึ้นก็จะมีแนวโน้มที่ได้ผลผลิตของปลามากขึ้นนะคะในกรณีที่น้ำยังดีอยู่นะคะในกรณีที่แพลงก์ตอนยังไม่ได้เสื่อมโทรมจนกระทั่งถึงเกิดสภาวะการเกิดการเน่าหรือเกิดปรากฏการณ์น้ำเป็นสีนะคะการค่อยๆเพิ่มของผลผลิตขั้นต้นเหล่านี้ก็จะเป็นการค่อยๆเพิ่มของผลผลิตทรัพยากรประมงในทุกๆทวีปที่เรามีการศึกษากันมาได้ด้วยค่ะ นี่ก็เป็นในภาพปลาต่างๆในหลายๆพื้นที่เราก็จะเริ่มมารู้ว่าพอเรามีการมีอาหารในแหล่งทะเลมากขึ้นเราก็จะมีทั้งปลาทั้งกุ้งนะคะทั้งปูนะคะสิ่งมีชีวิตในรูปแบบต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นหอยหอยที่เป็นหอยฝาเดียวหอยสองฝาทั้งที่เป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจที่เราใช้ประโยชน์ใช้รับประทานได้กับบางอันก็คือเขามีประโยชน์ในเรื่องของการเป็นห่วงโซ่ในดินในการบำบัดดินต่างๆนะคะแล้วก็ยังมีหอยอื่นๆที่อยู่ในแนวปะการังอยู่ในลักษณะของพวกหมึกหรือกลุ่มของ ลักษณะของเม่นลักษณะของปลิงซึ่งอันนี้เป็นระบบสิ่งมีชีวิตทางทะเลที่เรารู้ว่าถ้าเราไปมองหรือเราไปสุ่มตัวอย่างในพื้นที่แต่ละพื้นที่เราจะรู้ว่าผลจับหรือผลผลิตในสิ่งมีชีวิตในแต่ละพื้นที่มีความแตกต่างกันไปตามแต่ละเขตโดยทั่วไปเราจะพบว่าพื้นที่ที่อยู่ใกล้ฝั่งนะคะหรือพื้นที่อยู่ที่ใกล้แผ่นดินนะคะหรือพื้นที่ที่มีกระแสน้ำที่เบาไม่แรงมากนะคะมักจะมีผลผลิตของทรัพยากรประมงสูงขึ้นนะคะยกตัวอย่างอันนี้ก็จะเป็นภาพของลักษณะของการผลิตในเรื่องราวของของการผลิตในพื้นที่ที่อยู่อื่นๆโดยการ ลักษณะของ North Sea นะคะทางทะเลเหนือซึ่งเกิดขึ้นจากการลากอวนเราก็จะพบว่ามันจะมีพื้นที่ทำกรีดไว้มากมายจะมีพื้นที่ที่มีผลผลิตที่มากๆซึ่งมีความแตกต่างกันในแต่ละบริเวณเราจะรู้ว่าพื้นที่ทางทะเลที่กว้างใหญ่เนี่ยเราไม่ได้มีทรัพยากรอยู่กระจายเท่าๆกันก็จะมีความหนาแน่นที่แตกต่างกันไปตามแต่ละบริเวณนะคะซึ่งอยากให้ทุกคนได้สนใจศึกษากันไว้นะคะและในหลายๆระบบนิเวศก็พบว่าการผลิตมีโครงสร้างของเขาเรียกว่า Eco Model นะคะหรือว่าความสัมพันธ์ในระบบนิเวศในห่วงโซ่อาหารที่แตกต่างกันไปนะคะบางที่จะมีกลุ่มของพวกปลากินสัตว์มากบางกลุ่มก็จะมีพวกปลาที่กินได้ทั้งพืชทั้งสัตว์มากนะคะเป็นโครงสร้างของห่วงโซ่อาหารที่มีความแตกต่างกันไปห่วงโซ่อาหารเหล่านี้มีการเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลด้วยแต่สิ่งที่สำคัญที่มากกว่านั้นก็คือห่วงโซ่อาหารเหล่านี้ถ้าถูกได้รับผลกระทบจากการจับนะคะหรือว่าคำว่า effort นะคะหรือว่าการลงแรงประมงนะคะการที่เราลงแรงประมงไปแน่นอนเราจะได้ผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้นอย่างในกราฟอันที่อาจารย์ให้ดูอันนี้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยผลผลิตจะมากขึ้นจนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่งถ้าเราลงแรงมากขึ้นไปอีกหรือว่ามีจำนวนเรือมากขึ้นมีการใช้ประโยชน์มากขึ้นผลผลิตนะคะต่อวันก็จะเริ่มลดลงเรื่อยๆนะคะซึ่งลักษณะของผลผลิตนะคะหรือ ซี พี ยู อี นะคะ Catch per Unit Effort ก็จะมีการลดลงเรื่อยๆนะคะถ้าเราเพิ่ม จำนวนวันจำนวนการลงแรงจำนวนเรือมากขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ในระบบนิเวศทางทะเลเพื่อที่เราจะมามาดูกันว่าเราจะมาจัดการทรัพยากรที่เรามีอยู่ให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนได้อย่างไรนะคะอันนี้เป็นภาพในลักษณะของ principle หรือหลักการในภาพรวมที่อาจารย์ได้ยกตัวอย่างเบื้องต้นในเรื่องราวของระบบนิเวศทางทะเลที่มันใหญ่และมีความเกี่ยวข้องกับปัจจัยในระดับมหภาคนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้ในคลิปต่อไปอาจารย์จะให้มาดูเรื่องราวเกี่ยวข้องกับพื้นที่ของประเทศไทยว่าเรามีระบบนิเวศทางทะเลที่หลากหลายอย่างไรเราจะต้องมีความรู้พื้นฐานอย่างไรที่เราจะไปต่อยอดในการดูแลทรัพยากรทางการประมงของเราได้อย่างดีที่สุดต่อไปค่ะ